รับงานเข้าอีกหนึ่งคันนะครับเป็น klx BF หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ไปรับรถลูกค้าถึงที่นะครับเดี๋ยว เป็นยังไง มาดูกันนะครับวิธีทำ ครับ หลังจากที่เตรียม อุปกรณ์คว้านทำวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบคร่าวๆบางส่วนแล้วนะครับอ่ะ มาดู งานก่อนประกอบกันนะครับ นี่ครับ ตีปอกลูกหกสิบหกมิล นะครับ ลูกสูบ ผมจะใช้ทรงนี้นะครับ แล้วแต่เคสนะครับแล้วแต่เคส ฝาก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ วาล์วขนาดวาล์วยี่ อ่ะสามสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ไอ ดี ไอ ดี สามสิบเอ็ด ไอเสียสามสิบเจ็ดนะครับ เกียร์พอร์ตเรียบร้อย ลูกสูบก็จะใช้เป็นลูกสูบ แอล เอช เค ขนาดหกสิบหกมิล ครับ อ่ะบอกเรียบร้อย เห็นฝาทองแดง ครับแคมอะไรประกอบไปแล้วนะครับแคมเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่าสเปคลูกค้าที่ลูกค้าต้องการอยากได้คือ ดันครับเน้นดันเป็นหลักครับเพราะว่าลูกค้าค่อนข้าง อ่าน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะครับ ค่อนค่อนไปทางเยอะนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเยอะนะครับค่อนค่อนไปทางเยอะก็จะต้องการกำลังรอบต้นที่ ที่ดีดีกว่าเดิมนะครับ แคมที่ใช้ตัวเก่า อ่า จะเป็นแคมที่ ต้องค่อนข้างต้องใช้รอบนะครับก็ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่า แคมที่ใช้รอบเครื่องเยอะ กำลังรอบต้นจะไม่ค่อยดีนะครับทำให้ให้ทำให้การขับขี่ยากครับ อัตราเร่งรอบต้นจะไม่ค่อยดีนะครับแต่จะมาดีช่วงช่วงท้ายนะครับอ่าอันนี้ขอเปลี่ยนออก ละกันนะครับเพราะว่าโจทย์ ต้องการอัตราเร่งที่ดีแล้วก็ขึ้นทางชันนะครับผมก็จะใช้แคม อ่า ตามที่ลูกค้า อยากได้นะครับ ถ้าไม่พอใจก็ไปเปลี่ยนแคมลูกนี้นะครับ แต่ประมาณ ผมคิดว่าแคมตัวนี้น่าจะตรงโจทย์ลูกค้านะครับก็ประมาณว่าดันขึ้นง่ายคันเร่งเร็วนะครับผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ ครับ แคร้งขยายเรียบร้อยแล้วนะครับ ขยายเป็น เจ็ดสิบมิลนะครับขยายแคร้งเป็น ไปประมาณเจ็ดสิบครึ่งครับประมาณเจ็ดสิบครึ่งนะครับปอกนอก ปอกนอก หกสิบเก้า นะครับ เกิดปัญหา accident นิดหน่อยนะครับ <laughs> หลังจากที่ประกอบไปแล้ว ลูกสูบขึ้นไม่สุดนะครับ ทั้งๆที่ก็ ปาดสเปคเท่าเดิมนะครับ ความสูง ผมจะวัดจาก สลักด้านบนจนถึงหัวลูกสูบนะครับ standard จะอยู่ที่ สิบสอง สิบสองมิลครึ่งนะครับ ทีนี้ลูกสูบขึ้นไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ <laughs> มีปัญหาก็ต้องมาดูว่า อ่า เป็นเพราะอะไรครับ อ่า จากที่ดูคร่าวๆเบื้องต้นครับ ลูกค้า รถลูกค้านะครับ รถลูกค้า ไม่ใช่ก้านเดิมนะครับ ไม่ใช่ก้านเดิม ก้านเดิมเป็นก้าน ทดแทนมานะครับ ที่มีซีรีส์สเปคอยู่ อ่ะ บอกเลยครับ จะยาวอยู่ เก้าสิบ เก้าสิบแปด นะครับ ก้านตัวนี้จะยาวอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับ เป็นก้านของ Suzuki รุ่นหนึ่งครับ เก้าสิบแปด เป็นก้านของ Suzuki รุ่นหนึ่ง ซึ่งความยาวของก้านเดิมของ เค แอล เอ็กซ์ จะยาวอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ดังนั้นแล้ว ผมเลย ต้องกลึงลูกสูบใหม่นะครับ กลึงลูกสูบลูกใหม่นะครับ ให้มีความสูงมากกว่าเดิมอีกหนึ่งมิลนะครับ เท่ากับว่าต้อง ต้องกลึงให้สูง เป็นที่อ่าเป็นสเปคที่ความหนาที่ สิบสามจุดห้า นะครับ สิบสามจุดห้า ถึงจะพอดีนะครับ ถึงจะพอดี ของเดิมที่ปาดไปก่อนหน้านั้นนะ เพราะ เพราะลืม เพราะลืมดูก้านลูกค้านะครับ ปาดไปที่ สิบสอง มิลครึ่งนะครับ โอเคครับ ลุยงานกันต่อ อ่ะ โอเคครับ หลังจากที่แก้ไขลูกสูบขึ้นไม่สุดแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ขึ้นมา อยู่ในระดับที่พอดีแล้วนะครับ โอเคแล้วนะครับ ระยะมาตรฐานนะครับ ครับ ก็เสริมกันด้วยไส้กรองต่อนะครับทำให้อากาศโฟลว์ดีขึ้นกว่าเดิมครับลูกใหญ่นะครับ วัสดุอลูมิเนียมและสแตนเลสนะครับ ครับไส้กรองขนาดไส้กรองนะครับ ใหญ่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่านะครับ <laughs> การติดตั้งก็ง่ายนะครับเพียงแต่ แค่ขันน็อตของเดิมออกมาแล้วก็ขัน แผ่นขันแผ่นเดิมออกมานะครับแล้วก็แผ่นนี้ ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ ก็ใส่กล่องก็จะมีน็อตมีอะไรเรียบร้อยมีบูท อะไรเรียบร้อยนะครับ ครับ น็อตก็จะเป็น หางปลาให้ ทำงานง่ายง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับเนี่ยของเดิมเป็นน็อตอย่างนี้นะครับ ของผมทำเป็นน็อตหางปลาให้ขันได้เลยนะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับไม่ต้องพกเครื่องมือเยอะครับ อ่ะเรียบร้อย ครับพอดีกับช่องพอดีนะครับเต็มพอดีนะครับ ครับส่วนน้ำมันที่ใช้ผมก็จะเลือกใช้ เป็นเบอร์นี้นะครับ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ครับสังเคราะห์นะครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับแล้วแต่ตามสะดวกเลยนะครับ ครับ เก็บรายละเอียดก่อนส่งงานนะครับ พร้อมจูนกล่องให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ สามารถปรับจูนได้นะครับกล่องตัวนี้ คือปัญหาที่ว่าไฟแก่เกินไปนะครับอันนี้ผมจะตั้งคร่าวๆไว้ให้ก่อนนะครับก่อนหน้านี้มาองศาค่อนข้างเยอะนะครับ องศาตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับมันจะแกรกตรงหัวคันเร่งนะครับผมก็เลยปรับลดให้ ลงมาอีกนิดนึงนะครับ ครับประมาณนี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ รถกำลังอัด อ่าลูกอ่ากำลังอัดรถลูกค้า มีน้อยนะครับเพราะว่าลูกสูบขึ้นไม่ถึงนะครับก็ก่อนหน้านี้ช่างเขาช่างก่อนหน้านี้เขาคงจะเพิ่มองศาไฟเพื่อช่วยอัตราเร่งให้ ให้ให้กับ รถคันนี้นะครับทีนี้มันมันมันแก่เกินไปผมก็เลยลดลงมาเหลือประมาณนี้ครับก็อาการเคกก็ลดลงนะครับ อันนี้ครับที่สำคัญนะครับมันเคกอะไรยังไงกล่อง เอ พี ไอ ช่วยได้นะครับเพราะว่ามันจะเคกมันก็เคกช่วงช่วงหัวคันเร่งนี่ครับช่วงดันขึ้นมาเนี่ยครับช่วง ประมาณนี้ครับสี่ห้าพันเนี่ยครับมันจะเริ่มเคครับตรงนี้ถ้าไฟแก่เกินมันจะมันจะลั่น นะครับ นะครับตรงนี้ครับ ดูไว้ด้วยนะครับ โอเค